ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ผมจีน JUST PARK ช่วงนี้เราจะเจอกันบ่อยหน่อยนะครับด้วยสาเหตุบางอย่าง แต่ผมเชื่อได้เลยว่าคุณไม่สงสัยแม้แต่น้อย Undawn เกมแนว Open World Survival จาก Lightspeed Studio ใช่ฮะ นี่คือเกมใหม่ล่าสัตว์จากค่ายการีน่าที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสในช่วง closed beta ถึง สอง วันเต็มๆ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในเกมที่มีอะไรอะไรอะไรให้ทำอย่างเยอะ เยอะไปไหนเนี่ย ในเกม Undawn นั้นคุณจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตนิรนามที่ยังไม่ทราบถึงที่มาที่ไปรู้เพียงแค่ว่าคุณถูกซัดมาเกยตื้นที่ชายฝั่งแห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้สัก ห้า นาทีหรือบางคนก็ราวๆ สาม ชั่วโมง ใช่ฮะ คุณก็จะอยู่ในหน้าของการแต่งตัว ซึ่งมี option หลากหลายให้คุณเลือกเล่น คุณสามารถรังสรรค์พวกเขาให้หล่อสวยจัดๆตามสไตล์เกมตะวันออกได้เลย และถ้าคุณไม่มีเวลาในจุดนี้มาก preset สำเร็จรูปที่เกมให้มาก็ดูดีไม่ใช่น้อย โอ้สาวเดดร็อก เยี่ยมไปเลยนั่น นายเห็นนั่นไหม ได้ dynamic ผมเต็มสิบหลังจากนั้นเกมก็จะพาคุณเข้าสู่โหมด tutorial ในบทบาทของการคลำหาทางเอาชีวิตรอดที่คุณต้องฟันฝ่าและหวาดผวากับเหล่าซอมบี้ที่กระโจนหาคุณอย่างบ้าคลั่งจนคุณได้พบกับมอเตอร์ไซค์คันแรกที่จะพาคุณออกจากที่นี่และหวังว่าเส้นทางข้างหน้านั้นยังมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่ซึ่งก็มีอยู่แล้วล่ะฮะเกมมันไม่ได้ dark ขนาดนั้นนะแต่แต่ทว่า คุณมาได้เท่านี้ ติดตามตอนต่อไป และอย่าลืม pre-register สำหรับ Open Beta ได้ที่ คิว อาร์ Code หรือลิงก์ด้านใต้ ขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ไหว้จ้ะ
เออ เดี๋ยวสิครับ คุณจะมาชิ่งออกจากคลิปดื้อๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ ยังสองนาทีอยู่เลย
<laughs> ไม่เนียนสินะเออเราก็มาอีกครั้งกับตัวละครที่หน้านังเปลี่ยนไป อ่า มันมีเหตุผลอยู่ครับสำหรับเรื่องนี้
ไม่โอเคกับฉากอาบน้ำสินะครับ
เออก็ก็ไม่ใช่ทั้งหมด คือตอนผมเล่นตัวชายครั้งแรกผมเล่นบน iPad mini ที่ผมใช้ประจำนะครับ แต่กลายเป็นว่าเหมือนสังขารมันจะไม่ค่อยไหวแล้วเลยต้องไปยืม iPad อี เจ มาเล่นก่อน ซึ่งมันทำให้ผมได้ทราบว่ากราฟิกของเกมนี้มันสามารถลื่นและสวยได้ขึ้นไปอีกขั้นเลย แต่การยืมครั้งนี้ดันมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ ผมต้องยอมให้อีเจเป็นคนแต่งตัวละครให้ ซึ่งผมก็บีบไปแล้วว่าขอเป็นสาวสายลุยในยุค post apocalypse หน่อยนะ สิ่งที่ได้ก็คืออ่า เหมือนมันแต่งมาเดินย่านกังนำอ่ะและถ้าถามว่าเราควรเริ่มให้ความสำคัญกับอะไรก่อนในเกมนี้ล่ะก็ อย่างแรกเลยคือสุขภาพของตัวละครที่มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่คุณต้องคำนึงถึงเขามีความจำเป็นต้องกินต้องดื่มต้องนอนต้องขับถ่ายซึ่งในบางครั้งคุณก็ต้องแวะออกกำลังกายเพื่อที่จะให้สุขภาพของคุณฟิตปังอยู่เสมอผมหมายถึงคนเล่นด้วยนะครับ หมายถึงกูด้วยเนี่ยซึ่งนอกจากปัจจัยภายในแล้วปัจจัยภายนอกก็มีส่วนเช่นกันเช่นการเข้าไปนัวเนียกับซอมบี้ในระยะประชิดนี้เป็นอะไรที่ไม่ควรทำเพราะมันมีโอกาสที่ทำให้คุณติดเชื้อและค่าสุขภาพจะลดลงและต้องมา test ยาแอนติบอดีเพื่อรักษาหรือการออกไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าในตอนฝนตกก็จะทำให้คุณเป็นหวัดได้เช่นกันนะครับและถ้าดวงดีหน่อยอาจจะโดนฟ้าผ่ากลางกระบาลผมยังไม่เคยโดนจังๆหรอกครับแต่น้องกวางตัวนั้นน่ะ ขอบคุณสำหรับ footage นะเจ้ากวางซึ่งถ้าคุณดูแลสุขภาพได้อย่างดีคุณก็จะได้รับ buff ต่างๆเช่นการเก็บของไวการใช้ stamina ที่ลดลงในทางกลับกันถ้าสุขภาพแย่คุณจะได้รับ debuff ที่มันจะลดพลังชีวิตคุณเรื่อยๆถึงตายเลยแหละผมเคยลองให้น้องเขาทำคอนเทนต์อดข้าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับม่องคามอไซค์เลยแหละม่องแล้วของตกอีกต้องวกกลับไปเก็บเสียเวลาชีวิตจัดๆและเคสต่อไปผมอยากให้น้องเขาลองอั้นคลี่ดูนะครับว่าจะถึงแก่กรรมหรือเปล่า
โอ้ยอย่าเลยครับสงสารน้อง
คุณสามารถสร้างบ้านได้ครับในเกมนี้ชีวิตคุณจะดูภูมิฐานขึ้นเพราะไม่ต้องไปซักผ้าหรือล้างหน้ากลางลำธารอันโจ่งแจ้งหรือการขับถ่ายอันไร้ยางอายที่เหมือนประชาชนในเมืองนี้เขาจะชินกันแล้วล่ะคุณสามารถ craft ของอุปโภคบริโภคได้หลากหลายอย่างในบ้านของเราอะไรกันล่ะที่สำคัญกับการตั้งตัวไม่ใช่หลังคาหรอกช่างมันเถอะตู้เก็บของเนี่ยแหละเอาไว้เยอะๆเลยเพราะคุณต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการอัปเกรดบ้านให้ดูดีขึ้นและใช่บ้านคุณสามารถหรูหราแบบในตัวอย่างเกมได้นะแต่ตอนนี้นอนข้างโถส้วมไปก่อนแล้วกันซึ่งก็อย่าลืมมันหาตุนทรัพยากรต่างๆไว้อัปเกรดบ้านกันละและจริงอยู่ที่ว่ามันมีตลาดกลางให้คุณซื้อทรัพยากรได้โดยไม่ต้องออกไปเสาะหาแต่มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสสำรวจพื้นที่ใหม่ๆที่จะมีสมบัติและไอเทมหายากต่างๆรอให้คุณได้ค้นหาอ่ามันมีระบบเปิดแผนที่ด้วยหอสัญญาณด้วยนะครับมันทำให้ พื้นที่คุณหายมืดอ่ะเออ รู้สึกคุ้นๆเหรอ คิดไปเองทั้งนั้นแหละครับและการที่คุณไม่หมั่นหาทรัพยากรด้วยตัวเองนั้นคุณจะปิดโอกาสการอัปเกรดสายอาชีพที่มักจะแถม skill ต่างๆให้เอื้อต่อการดำรงชีวิตของคุณซึ่งตามไอ้ลุงคนนี้บอกเลยคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ในเกมนี้อยากเป็นนักตัดไม้อยากเป็นนักขุดทองอยากเป็นนักล่าสัตว์อยากเป็นขอทาน ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย บริจาค คือขอของได้ด้วยอย่างนั้นอ่ะ <laughs> คือคือขอของมันเป็นเรื่องทั่วไปแต่ต้องจริงจังขนาดนี้เลย <laughs> อ๋อนี่นี่เฮียคนนี้สอน skill ได้อะ คุณได้รับเอ่อกระดาษลังขอทานข้างถนนเหรอ อ๋อแค่นี้เหรอ เลือกเลือกท่าทางได้ด้วย มีขอแบบเสียใจคุกเข่าฮะชี้นิ้วสั่ง โอ้ มันมันมันจะมีคนให้ไหมเนี่ยเฮ้ยนายน่ะต้องเอาตังค์มาให้ฉันนะฉันต้องการตังค์ <laughs> อย่างน่ารัก <laughs> โอ้โหฉันขอดูหน่อยสิว่าท่าวิงวอนของนายเนี่ย จะเด็ดแค่ไหนบริจาคแป๊บ โอ้ย สร้างสรรค์แต่ละท่าโอ้โห ขอทานได้ กด
บริจาค
พอกดบริจาคอะแบบ มันมี action นะเนี่ย
เฮ้ย กราบงาม ๆ
อย่างชอบสายนี้เรามาดูความ action ของเกมนี้กันดีกว่าก่อนที่มันจะเป็นเกม life simulator จนเกินไปเนี่ยเกมนี้มีระบบ พี วี อี ที่คุณได้ฟันฝ่ากับเหล่าศัตรูที่ไม่ใช่มีเพียงแค่ซอมบี้ซึ่งในบางครั้งศัตรูก็มาในแบบมนุษย์ด้วยกันและ quest พี วี อี ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของการตั้งตีที่คุณและผองเพื่อนต้องช่วยกันฟันฝ่าและทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงนอกจากโหมดที่ชื่อถนนแห่งความตายซึ่งถ้าพูดให้เห็นภาพมันคือโหมดไต่หอคอยนะโหมดที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณอัปเกรดตัวละครได้ดีขนาดไหนใช่ผมลองไปตอนยังไม่อัปเกรดของยิงเข้าทีละหนึ่งอนาถจัดจัดใช่ครับเกมนี้มีระบบอัปเกรดตัวละครโอ้หยิบย่อยมากเลยถ้าถามผมตีบวกปืนตีบวกเสื้ออัปเกรด part ประกอบปืนมี part ของการอัพ skill และการเรียกโดรนอันนี้แหละของดีจัดจัดมันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วย support คุณได้ดีเลยแหละซึ่งถ้าคุณอัปเกรดไม่ดีตอนเล่น พี วี อี เพื่อนอาจจะแบกคุณได้บ้างแต่ถ้าในโหมด พี วี พี ผมไม่แนะนำเพราะคุณอาจจะหัวอุ่นได้ จากข้อความที่เขาได้ทิ้งท้ายไว้นะครับ รอบตอนยิงแพ้บอททิ้งข้อความไว้น่าอ่านกว่าเยอะ เฮ้ยมอบตัวซะดีๆ เอาดิโอ้ย เกือบม่องเหมือนกันโอ้ โอ้ยพันแผลพันแผล อ่ะโอ้โหไปม่องอะไรเดี๋ยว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 กัดฟันไป กินนิ่มๆ โอ้โหโอ้ยเพื่อนโอ้โอ้คุ้มกันหน่อยขอพันแผลแป๊บ อ่ะนะ ฉันต้องทำทุกอย่างเลยหรือไงด้วยโอ้ยอย่าเพิ่งอ่ะ โอ้โอ้ยขวาขวาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันขวาขวาโอ้ขวาหนักเลยเพื่อนขวาเพื่อน โอ้จะร้องไห้ โอ้ยนี่ก็ของดีจริงๆโอ้ยยิงเข้าสิบหกยิงกลับยี่สิบสอง เอ้ยนายช่วยเพื่อนไม่ทันแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เลือดเหลือห้าเดี๋ยวเดี๋ยวความโลภต้องมาก่อนความโลภต้องมาก่อน ขออนุญาตพันแผล nice เฮ้ เฮ้โอ้โห โอ้โอ้เอาเอาเพื่อน เพื่อนเออ เพื่อนมันชุบได้นะเพื่อน อ่าอ่าอ่า ทีมดีฮะ โอ้ ปล่อยให้ตายต่อหน้า เฮ้ยเพื่อนโคตรบู๊อ่ะ เฮ้ยเพื่อนเขานั่นน่ะ cover หน่อยก็โอ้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 เราเนี่ยต้อง cover โอ้ยขอฟอนแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยอ่ะ เฮ้ยโสดไหมโอเคมาเพื่อน ลุกขึ้น เอ้า อะไรมันวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เอ้าอะไรของมันวะ เมื่อกี้มีประเด็นกับตัวขวายังอยู่ เอ้ายังอยู่อีกเนี่ย เอ้า กินฟรีโอเคโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวฟอนกัน ฟอน โอ้โอ้โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเข้ามาข้างหลังเข้ามาโอ้โอ้โอ้ไม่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 อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้ฝากด้วยนะเพื่อนนะ ยุทธศาสตร์ของการโอบล้อมนั้นอ่า ได้ผลเสมอ กินฟรีโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นซิใจเย็นซิใจเย็นซิขอ reload ก่อน โอ้แม่นางเอาลูกซองมาด้วยอ่ะ เฮ้ยไหวตัวทัน นายอีกแล้วเนี่ยโอ้ยเจอกันบ่อยนะเราเนี่ยโอ้เอามามาเอาชิบหายละ <laughs> โอ้โหไม่ปราณีเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งหลบมุมสิ มี เอ้ยล้าชาวบ้านของถนัด อ๋อแม่สาว หันหลังให้ข้าศึกอ่ะเอาเอาเอา หูฟังมันช่วยเธอได้นะอ๋อโอ้โอ้ เป็นไรหรือเปล่าครับ อ๋อเดี๋ยวช่วยชุบแล้วมาเดี๋ยวชุบชุบมาแล้วเออเออชุบให้ชุบให้ชุบ เอ้ยเป็นอีกครั้งที่เราจะล้าชาวบ้านโอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปชุบด้วยมันเดี๋ยวโอ้โหรีบกั้นใจตาย โอ้โอ้โอ้ยไม่เป็นไรนะแข็งใจไว้แข็งใจไว้เร็วแข็งใจไว้เดี๋ยวชุบให้เออโอ้ยอดทนไว้นะอดทนไว้ลูก อดทน โอ้โอ้โอ้ยลากตามไม่ไปลากตามไม่ไปโอ้ขอโอกาสขอโอกาส โอ้ ชิมป้อมปืนหน่อยไหมล่ะ ดีมากโอเค ทีนี้ ฉันจะชุบนายด้วยกำปั้นที่บอก เอ้ย รีบไปไหนแล้วโอ้เซ็งจริงๆเนียนนะเราอะ มานี่ดิ ฉันจะชุบนายให้นะแข็งใจไว้ อดทนไว้อดทน โอ้ให้ตาย หมัดมันมีพลังทำลายล้างขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ชนะสักครั้งเอาไปประดับคลิปมาหน่อย ฉันทำอะไรได้บ้าง เออ ที่สี่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ สำหรับคนที่มัวแต่ไล่ต่อยชาวบ้าน <laughs> Garena Undawn Pre-register เตรียมตัวสำหรับ Open Beta ได้แล้วที่ คิว อาร์ Code หรือลิงก์ด้านใต้ Description ขอบคุณที่รับชม วายจ้ะ